SuphanFC News วันนี้ขอพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอัปเดตความเคลื่อนไหว และความพร้อมของ Suphanburi FC สโมสรอันดับ 7 แห่งศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาพลพรรคช้างศึกยุทธหัตถี โชว์ฟอร์มชนะใจแฟนบอลเมืองเหนือด้วยการบุกไปถล่มศรีสะเกษ FC 5-2 โดยสัปดาห์นี้มีโปรแกรมเปิดรังสุพรรณบุรีสเตเดียม รับการมาเยือนของกว่างซงอันตรายเชียงรายยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายนนี้เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป สภาพทีมและความพร้อมล่าสุดของ Suphanburi FC ยังต้องเช็คสภาพร่างกายของลีซึงฮีมิดฟิลด์ชาวเกาหลีใต้ ที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวน นอกจากนี้มาซิโอโรซาริโอประกันหลังร่างยักษ์ชาวบราซิลก็จะหมดสิทธิ์ลงสนามจากการติดโทษแบนเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบกำหนด อย่างไรก็ตามประทุมชูทองก็พร้อมลงสนามบัญชาแนวรับกับปรัชสมัครราช ส่วนบรรดาผู้เล่นตัวหลักรายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นจักรพันธ์พรใส อังเดลุยส์ไลเต้ คาเมโลกอนซาเลส รวมไปถึงกองหน้าฟอร์มแรงอย่างเซอร์จิโอฟันไดพร้อมลงสนามปฏิบัติภารกิจเก็บ 3 แต้มต่อหน้าชาวสุพรรณในเกมนี้ ด้านผู้มาเยือนเชียงรายยูไนเต็ดของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้น มีปัญหาในการจัดทัพเล็กน้อยเมื่อต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บของกัปตันทีมอย่างพิชิตพงษ์เฉยฉิว ที่ได้รับบาดเจ็บในเกมที่เสมอกับการท่าเรือ FC 0-0 ในขณะที่ผู้เล่นรายอื่นๆ ยังคงพร้อมลงสนาม ไม่ว่าจะเป็นเกียรติประวุฒิสายแวว ยุทธจักรก้อนจันทร์ เรนาตินโย เรนันมาเกวส รุ่งรัตน์ภูมิจันทึก รวมไปถึงอาทิตย์สุนทรพิษ เรามาฟังบทสัมภาษณ์ของสถาพรวาจาขำผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของ Suphanburi FC กับความพร้อมของช้างศึกยุทธหัตถีก่อนเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดกันเลยครับ
สำหรับวันนี้นะครับกลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ตัวผู้เล่นของเราก็ ขาดมาซิโอนะครับแค่คนเดียวนะครับหลังจากที่โดนแบนมาในแมตช์ที่แล้วนะครับแต่คิดว่าก็ไม่น่าจะส่งผลอะไรเพราะว่าเรามีปทุมชูทองนะครับซึ่งดีกรีก็ เป็นกองหลังทีมชาติไทยนะครับซึ่งน่าจะทดแทนกันได้ในตำแหน่งนี้นะครับส่วนตัวผู้เล่นอื่นก็ไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่มนะครับก็คิดว่านะครับน่าจะเป็นอีกแมตช์หนึ่งนะครับที่น่าจะเรียก ความสุขแล้วก็ศรัทธากลับมาให้กับแฟนบอลชาวสุพรรณครับ
สภาพร่างกายของลีซึงฮีเป็นไงบ้างครับตอนนี้
เดี๋ยวตอนนี้เขา ได้กลับมาร่วมซ้อมกับทีมนะครับเพียงจ็อกเบาๆได้ประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอเช็ควันถึงวันเสาร์นะครับว่าเขาจะมีความพร้อมมากขนาดไหนเพราะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาไม่ได้ซ้อมกับทีมเลยนะครับแต่ว่า วันนี้นะครับน่าจะได้ลองเล่นเกมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ต้องรอเช็คถึงวันเสาร์ครับ
เกมที่แล้วครับ ชนะมา 5-2 แนวรุกยิงประตูได้แล้วก็ทำผลงานได้ดีครับ มันจะส่งผลดีต่อเกมนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับแน่นอนครับเรายิงได้เยอะนะครับ5ประตูถึงกับการเกมกับเกมที่เราไปเล่นนอกบ้านนะครับเพราะศรีสะเกษเขาก็ไม่ใช่ทีมที่ เขาเรียกว่าทีมเล็กๆนะครับเล่นในบ้านฐานแฟนบอลนะครับกองเชียร์เขาค่อนข้างที่ดีอยู่แล้วแล้วเรายิงในบ้านก็5ลูก คิดว่าน่าจะสร้างความมั่นใจนะครับได้พอสมควรกับการที่เรามาเล่นในบ้านนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเรา ค่อนข้างที่ซ้อมเยอะนะครับในการรูปแบบที่ ในการเข้าไปทำประตูนะครับซึ่งก็มี 2-3 ลูกนะครับก็ เป็นผลนะครับที่เราฝึกซ้อมมาก็เราเด็กๆก็ทำได้นะครับก็ทำได้ดี
โอเคครับสุดท้ายฝากถึงแฟนบอลนะครับเข้ามาเชียร์เกมนี้ครับ
ครับก็ฝากถึงแฟนบอลนะครับหลังจากที่เราชนะมา2เกมแล้วนะครับแล้ววันนี้ เกมวันอาทิตย์เนี่ยเราจะต้องกลับมาเล่นในบ้านนะครับเจอกับเชียงรายซึ่งเลกแรกเราไปแพ้เข้ามานะครับซึ่งสภาพทีมตัวนี้เราคิดว่านะครับผมในตัวผมนะครับคิดว่า น่าจะสามารถนะครับแก้แค้นนะครับเชียงรายได้หลังจากที่เราไปแพ้เข้ามาในเลกแรกนะครับก็เชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกอีกครั้งหนึ่งนะครับหวังว่าแฟนบอลคงให้กำลังใจกันเยอะครับ
อย่าลืมนะครับร่วมเป็นกำลังใจให้ Suphanburi FC ในการเปิดบ้านล้างแค้นเชียงรายยูไนเต็ดให้ได้เรามีนัดกันที่สุพรรณบุรีสเตเดียมวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายนนี้ถ่ายทอดสดทาง True Sport 2 และ True Sport HD 2 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้แค้นที่รอวันชำระ Suphanburi FC สู้